สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nex นะคะ วันนี้นะคะเรื่องราวที่จะนำมาแชร์ให้ทุกคนฟังเนี่ยก็เป็นเรื่องของการ take ฮอร์โมนที่ฝรั่งเศสเนาะเผื่อว่าใครที่แบบกำลังจะย้ายมาหรือว่าแบบย้ายมาแล้วแล้วมีความรู้สึกว่าจริงๆฉันไม่ได้อยากเป็นผู้ชายอะไรเงี้ยหรือว่าพี่ๆผู้หญิงนะคะที่มีเพื่อนเป็นสาวประเภทแปดเป็นพี่กระเทยอะไรเงี้ยก็อยากจะแบบแนะนำให้เขาว่าเออ take ฮอร์โมนแบบไหนอะไรยังไงก็สามารถแชร์ไปบอกกันได้นะคะต้องบอกก่อนว่าเน็กคิดว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกที่แล้วแต่เขตใครเขตมันที่อยู่ใครที่อยู่มันอะไรเงี้ยเนาะอืมหน้าตาน่ากลัวมากเลยอะ หน้าเนื้ออะไรก็ไม่แต่ง อุ้ยน่ากลัวมาก เรื่องของการ take ฮอร์โมนต่างๆนานาเนี่ยเน็กได้มาจากพี่ๆกระเทยที่อยู่ที่นี่นะเพราะว่าเราเป็นหญิงแท้เราไม่ได้ take อะไรอย่างเงี้ย เออแล้ว <laughs> เราเล่นวันนี้เนี่ยที่เน็กจะนำมาแชร์เนี่ยเป็นเรื่องของการ take ฮอร์โมนแบบที่เน็กได้แบบว่าประสบเองนะหมายถึงว่าแบบจากประสบการณ์เน็กเองอะไรเงี้ยเน็กเริ่มจากตรงไหนบ้างอะไรยังไงจนถึงณปัจจุบันนี้อะไรยังไงนะคะอันดับแรกนะคะเน็กก็แต่งหญิงก่อนคือเน็กอะแต่งหญิงแต่ว่ายังไม่ได้ take ฮอร์โมนณตอนนั้นวันที่รู้สึกว่าเออเราเป็นเราชอบที่จะเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยจนกระทั่งไปเรียนนี่แหละปีหนึ่งจนขึ้นปีสองแล้วก็มีน้องรหัสที่เป็นเหมือนเราเห็นกันปุ๊บเนี่ยบอกกันเลยว่าเราจะต้องเป็นพี่รหัสน้องรหัสกันอะไรเงี้ยวันที่น้องมางาน open house ที่โรงเรียนเนี่ยน้องยังไม่ได้ take ฮอร์โมนเหมือนกันแต่พอแบบปีหนึ่งเราขึ้นปีสองแล้วเราเห็นน้องน้องเริ่มละมุนขึ้นแล้วก็ถามว่า take ฮอร์โมนยังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ยน้องก็ให้ contact คนคนหนึ่งมาซึ่งคนคนนี้เนี่ยเป็นเหมือนประธานของกระเทยที่เมืองนี้ขออนุญาตพูดคำว่ากระเทยไปเลยนะเพราะว่าส่วนตัวไม่ได้บอกว่ามันเป็นคำหยาบหรือว่ารบกวนอะไรเงี้ยคือเขาเหมือนเป็นประธานกระเทยของเมืองที่เน็กอยู่เหมือนมันจะมี community ของกระเทยเขาก็เป็นเหมือนประธานเป็นเจ้าของเป็นอะไรเงี้ยซึ่งหมายความว่าเวลามีปัญหาอะไรสามารถเข้าไปคุยใน community นี้ได้อะไรเงี้ยไปคุยกับเขาได้เน็กก็โทรไปนะคะแล้วก็ทำการนัดกับเขาแต่จริงๆเน็กว่าถ้าเมืองที่ทุกคนอยู่เนี่ยไม่ได้มีแบบองค์กรแบบนี้ก็อาจจะต้องคุยกับ จิตแพทย์พอนัดไปคุยกับเขาก็ก็คุยให้เขาฟังแหละว่าเออเราเริ่มรู้สึกว่าเป็นอย่างเงี้ยตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรยังไงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็อธิบายไปเรื่องเราชีวิตเราเนาะว่าเออเรารู้สึกแบบนี้ตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนี้แต่งหญิงมาได้เท่านั้นเท่านี้แล้วแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ take ฮอร์โมนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ก็บอกเขาไปเขาก็ไม่ได้อะไรมากคือมันง่ายมากเลยอะเหมือนแบบเราไม่รู้ว่าถ้าสมมติเราไปแบบหัวโปกอะเราจะแบบ จะได้ง่ายแบบนี้ไหมแต่ว่าณวันนั้นอะคือง่ายมากเลยคือเขาแบบโอเคเดี๋ยวนัดหมอให้เลยอะไรเงี้ยอาทิตย์หน้าพอผ่านขั้นตอนนี้เสร็จเขานัดหมอให้เราเสร็จปุ๊บหมอคนที่เขานัดให้เนี่ยจะเป็นหมอประจำตัวเราเลยนะที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนอะไรเงี้ยพอนัดเสร็จปุ๊บก็ไม่ใช่ว่าจะได้ take ฮอร์โมนเลยอะไรเลยคุณหมอก็ให้ใบตรวจเลือดเป็นเรื่องปกตินะทุกคนตรวจเลือดตรวจฮอร์โมนว่าฮอร์โมนเพศชายเราเท่าไหร่ฮอร์โมนเพศหญิงเราเท่าไหร่อะไรเงี้ยจะได้จัดยาให้ถูกยาตัวแรกที่เน็กได้ take เนี่ยเป็นยาแบบถ้าในภาษาแบบว่ากระเทยที่เมืองไทยเราก็รู้กันสมมติเนาะสมมติเอนโดคัวอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นยากดฮอร์โมนเพศชายนะคะแต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ยี่ห้อนี้หรอกแต่ว่าเป็นเป็นแบบประเภทเดียวกันและเป็นยากินแล้วก็อีกอันนึงคือเป็นแผ่นแปะมันเป็นแผ่นแปะใสๆอ่ะคือเน็กรู้สึกว่าแบบมันแบบใหม่มากเพราะว่าไม่เคยไม่เคยให้ยาโดยวิธีนี้นอกจากแบบแผ่นแปะเจลที่แบบว่าเป็นไข้ติดหน้าผากอะไรเงี้ยผ่านไปหนึ่งเดือนก็เริ่มละเริ่มละมุนอะไรเงี้ยแบบไม่ได้หมายถึงว่าละมุนแบบละมุนเลยนะแต่แบบ เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยเดือนที่สามก็เห็นการเปลี่ยนแปลงเริ่มเจ็บหน้าอกอะไรเงี้ยข้อดีของการ take ยาตัวนี้ของเน็กก็คือว่ามันเนียนนีไวอะแล้วแผ่นแปะอันเนี้ยคือเหมือนใช้ไปใช้มายังไม่ถึงปีด้วยเหมือนเขาเลิกผลิตแล้วเราก็เลยได้ยี่ห้ออื่นมาแต่ยี่ห้ออื่นที่มาแทนเนี่ยใหญ่กว่าประมาณสามเท่าอันแปะตอนแรกเนี่ยมันจะเล็กๆมันจะเล็กๆประมาณแบบประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยเล็กมากข้อเสียของการแปะอันที่สองก็คือพอแปะไปนะมันจะคันอะมันคันเหมือนแบบว่ามันมีเหงื่อออกข้างในแล้วมันคันอะแล้วปัญหาที่เน็กเจอก็คือพอมันคันแล้วก็เกาเกาแบบเกาแรงมากเกาแบบเลือดออกแบบว่าเอาออกปุ๊บเนี่ยคือเห็นเลยว่าเป็นรอยแดงรอยแปะอะไรเงี้ยนะตอนนั้นแต่ว่าตอนนี้มันหายไปแล้วข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือมัน depress มันทำให้เราแบบไม่เชิงซึมเศร้าหรอกแต่แบบเป็นบ้าเป็นบอร้องไห้ง่ายสวิงอารมณ์มันสวิงอะไรอย่างเงี้ยนอนอยู่ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาหรือแบบอยู่ๆก็ร้องไห้ตอนนอนอะไรเงี้ยเอ้ยเป็นหนักนะแล้วมันก็มีความรู้สึกว่ามันมันกระทบกับการใช้ชีวิตเราทางข้างในสมองมันมันไม่ค่อยโอเคอะไรเงี้ยคุณหมอก็เลยให้เปลี่ยนยานะคะเป็นเจลกับยาเม็ดกินก่อนนอนหนึ่งเม็ดเอฟเฟกต์มันจะทำให้เราสลึมสลือเหมือนแบบเหมือนเราเมาเหล้าไม่ใช่เมาเหล้าสิเหมือนเราแบบกำลังกึ่มๆอะไรเงี้ยเป็นเอฟเฟกต์นั้นซึ่งคุณหมอไม่ให้กดฮอร์โมนเพศชายแล้วนี่ก็เลยจะแบบว่าเนียนนีน้อยลงมากจากเมื่อก่อนถ้าเทียบจากเมื่อก่อนอะไรเงี้ยส่วนอันที่สองเป็นยาเป็นแบบเป็นเจลแบบเหมือนเจลว่านหางจระเข้ texture เดียวกันเลยก็มาทาที่แขนหลังจากวันนั้นประมาณปีสองปีแล้วที่ take แบบนี้มาถึงปัจจุบันพรุ่งนี้มีนัดหมอพอดีนึกว่านึกจะเปลี่ยนไปเป็นแบบที่สามซึ่งแบบที่สามเนี่ยเน็กยังไม่เคย take ก็คือการฉีดยาเท่าที่ฟังมาแล้วก็เท่าที่ไปศึกษามาไปถามมาเนี่ยฉีดยานี่คือฉีดหนึ่งครั้งต่อเดือน คือเน็กจะ check up กับคุณหมอทุกๆหกเดือนนะคะ ซึ่งตอนแรกอะเน็กก็เคยถามเขาเหมือนกันผลกระทบที่มันจะตามมามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย คือเน็กก็ไม่อยากกลับไปเป็น depress มันกระทบการใช้ชีวิตจริงๆ คือมีความรู้สึกว่าหน้าอกเน็กมันมันเล็กลงอะคือเล็กลงกว่าตอนที่กินยากดฮอร์โมนเพศชายอะไรเงี้ย เดี๋ยวลองดู พรุ่งนี้ก็จะคุยกับหมอว่าเดี๋ยวขอลองเป็นเป็นยาฉีดได้ไหมคะ แล้วก็ฮอร์โมนแล้วก็เพิ่มฮอร์โมนเพศหญิงมา คือเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องเหมือนโยชิเข้าใจปะคือเอ้ย คือ คือเป้าหมายถ้าจะต้องเหมือนโยชิคือมันยากเกิน กินฮอร์โมนวัวไหมถ้าเป็นงั้น เข้าใจปะก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตละกัน พูดถึงร่างกายเป็นกระเทยเนาะเน็กไม่ได้เป็นคนแบบว่าอุ้ยมั่นมากแบบ สวยนักหรออะไร คือเน็กเป็นคนกลัวการทำศัลยกรรม ไม่ต้องศัลยกรรมไปฉีดยาอย่างเงี้ย เข็มฟึกเข้าแขนคือแบบ เอ้ยเจ็บมาก ส่วนเรื่องหน้าเนี่ยอุ้ยอยากทำเยอะเลยศัลยกรรมของหน้าของอะไรเนี่ยอยากทำเยอะมากแต่แบบเป็นคนกลัวทุกคนหน้าอกก็อยากทำนะเอาจริงก็เลยแบบว่าเออเราอาจจะต้อง train สมองของเราให้ให้พอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีละกัน เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด เรื่องสวยไม่สวยนะเป็นเรื่องปัจเจกบุคคล คนทั่วโลกเนี่ยมันไม่สามารถมองว่าเราเป็นคนสวยได้ทุกคนอยู่แล้ว ซึ่งไม่เป็นไรอะไรเงี้ยก็พยายามบอกตัวเองว่าสวยแบบในแบบของตัวเองไปได้ไหมล่ะ เออพยายามบอกตัวเองแบบนี้ ก็เลยยอมอยู่ในสภาพร่างตัวเองที่เป็นแบบนี้ไป เมื่อก่อนก็อาจจะมีปัญหาตรงที่แบบกลัวคนมองว่าเราเหมือนผู้ชายกลัวไม่เหมือนผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยเป็นมาเถอะไปมาก็มีความรู้สึกว่าก็ไม่เห็นเป็นไรเลย <laughs> คือเมื่อก่อนมันกลัวจริงๆนะมันกลัวแบบอุ้ยเหมือนกระเทยไหมเหมือนกระเทยไหมอะไรเงี้ยยุคนี้อะไรมันแบบมันเปลี่ยนไปด้วยมั้งก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่เห็นเป็นไรเลยก็เราเป็นกระเทยจริงๆอะไรเราจะไปปิดใครทำไมว่าเราเป็นกระเทยหรือไม่เป็นกระเทยอะไรเงี้ยทำได้สุดก็คือแค่ต้องยอมรับแค่นั้น จะให้สวยตลอดเวลามันทำไม่ได้เอาล่ะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ฟังที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้นะใครที่ยังไม่ได้ subscribe ยังไม่ได้อะไรก็ฝากด้วยนะคะทุกคน กราบงามๆนะคะฝากกดติดตามนะคะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยกดไลค์นะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยพี่ๆนะคะที่มีเพื่อนเป็นสาวสองหรือว่ามีเพื่อนที่กำลังอยากจะอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถแชร์ให้เขาฟังได้เนาะเผื่อแบบว่าอ๋อเออแบบนี้อาจจะแบบไม่มีความรู้ไม่มีข้อมูลอะไรเลยพอมาเห็นคลิปนี้อาจจะแบบสามารถช่วยให้ทุกคนแบบอ้าโอเค ดีนะอะไรอย่างเงี้ยได้ก็นั่นแหละค่ะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะเจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย